สวัสดีคุณผู้ชม BG Sport นะครับผมต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดกับฟุตบอลอาเซียนแชมเปี้ยนชิพเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ พบกับฟิลิปปินส์ครับ เปิด ยาวทักทายก่อนเลยครับ แต่ยังเล่นต่อเนื่องไม่ได้น้ำหนักแรงจับบอลแรกไม่อยู่โดนหัวลูกนี้กรรมการว่าไงปล่อยเล่นต่อ แล้วนิโคลัสมิเกลสั้นโอ้โหแล้วจับสอง โอ้โห
1-0
ให้ลูกนี้ก็เสียบอลแล้วครับเอาแล้วครับมาที่ตามสั้นโอ้โห แล้วเล่นเร็วเลยครับ หวด เปิดเกมยาวโอ้โหเกี่ยวสวนแล้วได้ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหครับ2-1ครับผีมาเอาแล้วคนเดียวเลยครับไม่โดนตอนนี้กำลังจะครบ45นาทีครับเอาไปเสียครับซิโกเบลลี่ไหลมากาโยโซ โอ้โหเกือบโดนพบคุณลุนต้อง
สุดยอดเนาะเป่าจบเลยครับกลับมาลุ้นกันต่อครับในช่วงอีก45นาทีหลังนะครับ
บุกจากซ้ายไปขวาครับโอ้โห้
นี่ครับโอ ยเต็มเต็ม
บอล
ข้อเท้าครับ ดังแก๊ก
ลูกฟรีคิกลูกนี้ให้ขึ้นให้หมดครับเอาละครับจังหวะนี้แหละครับ
สบายครับ
เราจับบอลได้เราพุ่งไปเลยครับแล้วโยนเข้ามาลูกนี้บอล
โอ้โหเรียบร้อยครับ 2-2 ครับโอ้โห
สนามแตกไปแล้ว
เปิดลูกหนีไปเฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไงผมบอกแล้วผมเชียร์น้องผมอยู่แล้ว1,200เหวิบูลย์
เป็นประตูครับเป็นประตูครับ
ให้ครับ
3-2 ครับ
ซ้ายเป็นยิงก็พลาดไปนิดนึงครับโขกหาย
เบเนวิทเปิดมานั่นนะครับ
นี่ไงโขกหาย
เฮ้ย ยิงของโจ
ใจ
นา
สถานการณ์ตอนนี้เท่ากันหมดครับ
ประตูต่อไปนี่แหละครับ
สำคัญนะครับ บอลย้อนหลังด้วยนะครับแล้วก็ลอยกลางอากาศนาน